กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลนครสงขลาและจังหวัดสงขลาที่เคารพรักทุกท่าน เนื่องในโอกาสวันตรุษจีน ปีพุทธศักราช 2567 กระผมนายวันชัยปริญญาศิรินายกเทศมนตรีนครสงขลา ขออาราธนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญบารมีของเจ้าพ่อหลักเมือง พระทรงเมือง พระเสื้อเมืองและเทพเจ้าทุกองค์ที่สถิตอยู่ณศาลเจ้าแห่งนี้ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในพื้นที่เทศบาลนครสงขลา จงอภิบาลปกปักรักษาพี่น้อง ชาวไทยเชื้อสายจีน ทุกท่าน ขอให้มีความสุขความเจริญ ประกอบสมาชีพขอให้ประสบความสำเร็จมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงตรุษจีนปีนี้ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองคิดประสงค์สิ่งใดขอให้สำเร็จตามความประสงค์ซินเจียหยู่อี่ ซิงนี้ฮวดไช้